เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็น FC ทุกท่านนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับให้เกียรติเข้ามาพูดคุยเข้ามารับชมหลายท่านก็กดกระดิ่งกดไลค์โดยเฉพาะกดแชร์นะครับซึ่งทำให้ เป็นกำลังใจให้กับครูโด่งอย่างสูงนะครับต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งอย่างสูงเลย ยังไงก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเหรียญกษาปณ์หรือว่าเข้ามาพูดมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กัน คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาท 3 เหรียญ3 พ.ศ. นี้นะครับต้องบอกว่า เป็นเหรียญที่ตอนนี้เริ่มจะเอื้อมไม่ถึงแล้วนะครับแม้แต่ครูโด่งเองก็เอื้อมไม่ถึงแล้วเพราะว่าหลายๆเหรียญ ราคากระโดดขึ้นไปมากนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักแสนนะครับหรือว่าหลักล้านเลยสำหรับ3เหรียญ3 พ.ศ. นี้ ครูโด่งก็พยายามนำข้อมูลที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเข้ามาพูดมาคุยแล้วก็นำมาชี้แจงให้เห็นนะครับมีหลายเหรียญที่ครูโด่งบอกนะครับว่าเฮ้ยเหรียญไหนที่พอจะซื้อได้ก็ซื้อเหรียญไหนที่ซื้อไม่ได้ก็ถือว่าศึกษาเป็นความรู้กันสำหรับ3เหรียญ3 พ.ศ. นี้นะครับมาดูเหรียญแรกกันก่อนเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่9เหรียญนี้หลายคนก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเหรียญนี้มีราคาปัจจุบันเนี่ยเล่นกันสูงถึง1ล้านกว่าบาทนะครับนั่นก็คือเหรียญ10 บาทปี 2533 เหรียญนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ มีการซื้อขายกันแล้วก็เหรียญที่ส่งเกรดในตลับเนี่ยอยู่ที่1ล้านกว่าเหรียญนี้แน่นอนครับว่า แตะไม่ได้แล้วละแล้วก็ถึงแม้ใครอยากจะแตะ ก็ไม่ใช่ว่าจะแตะได้ง่ายๆนะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนการผลิตน้อยแล้วก็ออกมา อยู่ในระบบ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเพียงแค่4เหรียญถึง6เหรียญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญที่ตัวติดลำดับ1เลยก็ได้นะครับปี 2533 ปัจจุบันก็เล่นกันอยู่ที่1ล้านกว่าบาทนะครับที่มีการเล่นกันนะครับส่วนใครที่ส่งเหรียญ ปี33มาให้ครูโด่งมีอยู่3เจ้านะครับรู้สึกว่าจะเป็นภาพเดียวกันด้วยอย่าส่งมานะครับเพราะว่าเรามองออกนะครับว่าเป็นเหรียญตัดหางเลข7นี่คือเหรียญแรกนะครับแต่ต้องไม่ได้เลยมาถึงเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2ก็คือเหรียญนี้ เหรียญที่2นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญ10 บาทอีกเช่นเดียวกัน เหรียญนี้นะครับต้องบอกว่า สมัยที่ครูโด่งสะสมใหม่ๆครูโด่งก็ซื้อมาอยู่ที่ 1,300 นะครับ แต่ปัจจุบันเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ คือปี 2531 ปัจจุบันนี้เหรียญนี้นะครับเล่นกันอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าเหรียญสวยๆหรือว่าเหรียญอยู่ในแพ็คกลมแล้วออกเป็นน้ำทองม่วงๆด้วยเนี่ยเหรียญขึ้นมา 2,500 เลย นี่ครับผมขึ้นมาอีก 1,000 บาทเลยนะครับ 1,000 อีก1เท่าตัวเลยจากที่ครูโด่งซื้อมานะครับจาก 1,200 1,300 ขึ้นมาเป็นอยู่ที่ 2,500 เป็นอีกเหรียญนะครับที่ ตอนนี้ถ้าเกิดจะจับต้องนี่ก็เริ่มที่จะคิดมากแล้วครับเพราะว่าราคาสูงเหลือเกินอย่างที่แจ้งนะครับเพราะว่าเหรียญ ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับที่สะสมชาวต่างชาติก็สะสมตอนนี้คนที่มานี่ไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวัน ฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์เหล่านี้เขาเล่นเหรียญกษาปณ์กันนะครับ มีสมาคมเหรียญกษาปณ์แล้วก็เหรียญของประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หลายๆคนอยากได้อยากจับจองนะครับโดยเฉพาะเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9อันนี้ก็ ถ้าใครจะซื้อก็ลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อได้ ในราคาต่ำกว่าที่ครูโด่งบอกนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนี่คือเหรียญที่2นะครับก็ราคากระโดดพุ่งแล้วครูโด่งก็มองว่าปลายปีสูงขึ้นอีกแน่นอนนะครับปี 2531 มาถึงอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นปี 2541 เหรียญปี 2541 นี่ผลิตมาไม่ถึง1ล้านเหรียญ ครูโด่งทำคลิปมาอยู่ประมาณ 3-4 คลิปนะครับแจ้งแล้วก็อัปเดตราคามาอยู่โดยตลอดเหรียญปี 41 นี่ช่วงแรกก็ 20 บาท 30 บาทช่วงที่ทำคลิปมาให้คนเก็บกันเอาไว้ ก็มีบางท่านก็เก็บบางท่านก็ไม่ได้เก็บแล้วก็มีบางท่านก็มาคอมเมนต์ว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกครูโด่งราคาไม่ถึงครูโด่งปั่นกระแส ตอนนี้ราคา150 บาทนี่ก็ ถือว่าหาได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ต่ำกว่า100นี่ไม่มีเลยต่ำกว่า100ไม่มีถ้าเกิดเหรียญสวยๆนี่200 300 400ก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC ก็1,000 กว่าบาท นี่คือเหรียญที่จะจับต้องไม่ได้แต่ปี 41 ครูโด่งยัง แนะนำอยู่นะครับใครมีโอกาสซื้อได้ซื้อนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีอนาคตอีกหน่อยเหรียญนี้ราคาครูโด่งก็เชื่อว่าจะกระโดดสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าปี 31 ที่เราเล่นกันเนี่ยตอนนี้ก็ 2,000 กว่าบาทแล้วครับเขาก็จะมาเล่นปี 41 กัน นี่คือทั้ง3เหรียญ3พศที่ครูโด่งบอกว่า ราคาเกินเอื้อมไปแล้วนะครับปี 33 นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยปี 31 เนี่ยตอนนี้ก็ 2,500 ปี 41 ตอนนี้ก็150 บาทแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC ก็1,000 กว่าบาท นี่คือทั้ง3เหรียญ3พศแล้วก็ข้อมูลที่อัปเดตปัจจุบันนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข ปี 41 นี่ใครหาซื้อได้ก็แนะนำนะครับช่วงนี้ ราคาสูงก็จริงแต่ยังพอจับต้องได้ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.